สวัสดีครับ ผมดรวิชัย ว่องศรีวัฒนาพบกันอีกแล้วนะครับ BusinessNetworkGuru ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับในความลับของการทำธุรกิจของ Apple ว่าด้วยเรื่องของการ set the stage คำว่า set the stage คือการจัดเวทีในการขายสินค้าให้กับลูกค้า หลังจากที่เขาคำนึงถึงการสร้างแรงจูงใจให้กับคนภายในนะครับ การเซิร์ฟลูกค้าภายนอก ตอนนี้ทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับ จัดเวที สังเกตไหมครับเวทีของการขายของ Apple ไม่เหมือนคนอื่น ลูกค้าเข้าไปจะรู้สึกรู้สึกดีๆออกมาตลอดเวลา รู้สึก enrich ออกมาตลอดเวลา หลังจากที่ออกมาจากร้าน Apple ซื้อหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง เพราะ Apple ไม่ได้คำนึงว่าคุณจะซื้อของเขาหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีคำกล่าวของบริษัท พี แอนด์ จี ที่เคยบอกว่า God are in detail นะพระเจ้าอยู่ในรายละเอียดนะในขณะที่ Apple พูดว่า Devil is in detail นะครับความหมายมันคือเหมือนกันนะ อะไรหรือ ถ้าท่านไม่สนใจรายละเอียด ท่านจะพังโดยไม่รู้ตัวนะครับนะความลับอยู่ในรายละเอียด ลูกค้าไม่โง่ขนาดที่จะไม่รู้ถึงรายละเอียดของสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของดีไซน์ในแง่ของ packaging ซึ่ง Apple จะพิถีพิถันและให้ความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับนะเขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการที่ลูกค้ารู้สึกอย่างไร เมื่อออกจากร้าน Apple มากกว่า ความสำคัญที่ว่าลูกค้าจะซื้อของหรือไม่เมื่อออกจากร้าน Apple นะครับ และที่คุณเคยเห็นคำกล่าวของบริษัท Nike เคยพูดนะครับที่บอกว่า just do it แต่ Apple ไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับ เพราะ Steve Jobs จะพูดทำนองว่า just make it great ไม่ได้ just do it แต่ต้องทำให้มันยิ่งใหญ่เสมอ เพราะนั่นคือสไตล์ของ Apple ในการ set the stage พบกันครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ